นี่ ยืนอยู่ตรงหน้าโรงแรมนะคะ ทุกท่านเนาะ นี่ก็ถอยหลังเข้าโรงแรมนะคะ ทุกท่านถอยหลัง <laughs> ถอยหลังเข้า เออตรงข้างหน้าก็จัดสวยดีนะ เข้ามาในโรงแรมนะทุกท่านก็จะมีกาแฟ ให้กินตอนเช้า <laughs> ก็จะมีกาแฟให้กินตอนเช้านะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ทุกท่านนี่นี่เป็นหลังนะเป็นหลังเขาให้เช่านะก็หลังใหญ่อยู่ด้วยทุกท่านนี่ เป็นหลังเป็นหลังเนาะอันนี้เป็นหลังสำหรับครอบครัวเนาะมาเป็นครอบครัวใหญ่เนาะก็จะเช่าเนี่ย เห็นไหมกำลังทำใหม่สวยนะคะ สวยเพราะก็ทำใหม่ตรงนี้นะตึกเออเป็นหลังนี้ก็จะทำใหม่นะคะ ทุกท่านเนี่ยก็ทำใหม่นะคะ ทุกเอ้า ก็ทำใหม่นะ แต่ตึกตึกที่เราอยู่นี่มันจะเป็น มันจะเป็นตึกแรกนะตึกแรกที่ทำเนาะเข้าไปนี่นะก็จะเป็นห้องสองห้องนะข้างนี้ก็ข้างนี้นะ แล้วก็ไปตรงที่สระว่ายน้ำนะที่ถ่ายไปเนาะ นี่นี่ใช่หมดนะคนมาเช่ามันเต็มไง เราก็อยากอยู่เป็นอย่างนี้แหละอืม แต่ว่า มันเต็มเนาะทำไงอยู่ในห้องก็ห้องกว้างนะห้องกว้างนะ ห้องกว้างอยู่ ก็โอเคนะโอเคร่มรื่นร่มรื่นนะที่ไหนที่เรานั่งเห็นไหมเนี่ย ที่เรานั่งที่เรานั่ง <laughs> อืม ที่เรานั่งนะคะทุกท่าน ก็จะมี รูมเมทนะ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ โอเคโอเคนี่สวยเป็นบ้านเขาทำสวยมากอืม ทำสวยน่าอยู่น่าอยู่ทุกท่านเนาะน่าอยู่ นี่ <laughs> น่าอยู่ ร่มรื่นร่มรื่น อืมร่มรื่นดี เป็นห้องเป็นหลังใหญ่นี่นี่คือหลังใหญ่อันนี้จะเล็กลงมานะอันนี้ก็หลังใหญ่อยู่ อันนั้นก็ใหญ่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นห้องคล้ายๆห้องแถวเนาะ เป็นห้อง ยาวไปถึงตรงนู่นอะถึงสระว่ายน้ำเนาะสระว่ายน้ำก็จะมีโรงโรงครัวโรงอาหารเนาะแต่ช่วงนี้ก็จะเงียบหน่อยเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เปิด ก็จะมีพวกเครื่องดื่มพวกอะไรให้ เรา ซื้อเวลาคนมาเล่นน้ำเนาะทุกท่านเนาะ ก็จะเปิดให้คนเล่นน้ำข้างนอก มาเล่นด้วยอย่างเงี้ยอืม คนถึงที่ต้นอะไรนี่ทำไมสวยจังเลย บรรยากาศดีร่มรื่นนะทุกท่านเนาะ อืม ที่นี่ก็จะเป็นที่นี่ก็จะเป็น ข้างหน้านะคะข้างหน้าเนาะ เมื่อกี้ในสระว่ายน้ำก็จะเป็นข้างหลัง ที่นี่ก็จะเป็นข้างหน้านะทุกท่านเนาะ ข้างหน้านี่มันก็อยู่ใกล้ตลาดเนาะตลาดก็จะอยู่ตรงโน้นนะคะเป็นซอยไปเนาะ อืม ข้างหน้าก็โอ้ดอกไม้ก็สวยดีทุกท่านเนาะดอกเข็มบ้านเราเนาะ ดอกเข็มบ้านเรามันก็จะสวยดีเลยทุกท่าน อืมดอกไม้บ้านเราก็ไม่แพ้บ้านที่เมืองนอกเหมือนกันนะ วิวทิวทัศน์ก็ไม่แพ้กันหรอกเพราะว่า เราแค่เราไปเที่ยวหรอกวิวทิวทัศน์ของเราก็มีภูเขาที่สวยที่งามเนาะ มันไม่แพ้กันหรอก มันแต่มันมันก็เป็นคนละแบบเฉยๆนะความสวยความงามก็พอกันเนาะเมืองไทยเราก็สวยนะทุกท่านเนาะ นั่นน่ะตลาดเห็นปะ นู่นนั่นน่ะนั่นน่ะเออตลาดนะคะทุกท่าน ตลาดเช้าสายๆมาเขาก็เอไปตรงนู้นอีกไม่ไกลนะ ก็จะเดินเที่ยวไปเรื่อยๆนะ อันนี้เป็นตลาดเช้าตรงนู้นก็เป็นตลาดทั้งวันยันเย็นนะ ไม่ไกลกันไม่ไกลกัน อืม ครับเครื่องอำนวยความสะดวกก็จะตรงนี้มันจะเหมาะเลยเหมาะเลยมันอยู่ในในตัวอำเภอเนาะ ในตัวอำเภอแล้วก็ พอเราเดินออกไปนี่มันก็จะมีอาหารการกินเยอะแยะไปหมด อืมบาง hotel ก็ไม่มีอะไรเลยอืม ไม่มีอะไรใกล้ไงมันเนี่ยมัน เราก็เลยชอบที่จะ ที่จะมาพักที่นี่เนาะทุกท่านเนาะ ชอบที่จะมาพักที่นี่ เพราะว่าบรรยากาศมันดีไง ก็มีสระว่ายน้ำ ก็เขาจะมีเป็นเป็นหลังด้วยนะ เป็นหลังก็จะอยู่ตรงโน้นนะว่าจะไปเช่าเป็นหลังแต่มันเต็มไง พอเรามาก็เราไม่ได้จองไว้ มาเราก็มาดึกแล้ว ไม่ดึกหรอกสองทุ่มสองทุ่มมาถึงที่โรงแรมเนาะ ก็ว่าจะเช่าเป็นหลัง หลังตรงโน้นก็ใหญ่นะ แต่ที่นี่มันเต็ม ก็ไม่เป็นไรห้องก็ใหญ่อยู่ห้องก็ใหญ่อยู่ ห้องเขาโอเคเลยแหละอืม ใช่ไหมทุกท่าน อืม สวัสดีค่ะ Morning ตอนเช้าที่เมืองไทยนะคะทุกท่านเนาะ ก็เดินมาเที่ยวเนาะ เดินออกมาเที่ยวข้างนอกนิดนึงนะคะทุกท่านเนาะชมบรรยากาศชิวๆนะ บางท่านก็ยังไม่ตื่นนะ ที่นี่ hotel นะคะทุกท่านเนาะ ที่นี่ hotel ก็มาพัก hotel ก็จะมีสระว่ายน้ำให้เล่นนะเด็กมันชอบเนาะ ถ้าไปพักที่บ้านมันก็ไม่มีสระว่ายน้ำนะทุกท่านเนาะ ก็เลยมาพักที่ hotel นะคะทุกท่านเนาะ hotel มันจะมีเป็นหลังด้วยแล้วก็มีเป็นตึกด้วยนะ ก็มาทีไรก็มาพักที่นี่แหละค่ะทุกท่านจ๋า แต่ตอนเย็นๆนี่ <laughs> เด็กจะเยอะเนี่ยจะเล่นน้ำเพราะมันอากาศมันร้อนเนาะเมื่อวานนี่โหย ทั้งร้อน ยุงก็เยอะเข้าป่า <laughs> อากาศมัน ร้อนอ่ะ มันอยู่ที่เย็นเรามาเจอที่ร้อนมันก็ มันก็ร้อนหน่อยหนึ่งนะมันยังไม่ปรับตัวเนาะทุกท่านเนาะ ยังไม่ปรับตัว เด็กๆก็ยังนอนไม่ตื่นนะ เพราะว่ามันยัง มันเคยชินอะ เพราะว่าที่โน่นมันก็เป็นเวลานอนเนาะ เป็นเวลากลางคืนเนาะที่โน่นเนาะ ที่ ที่บ้านเราเนาะ แต่ที่นี่มันก็จะเป็นตอนเช้าเนาะ มันก็ไม่เช้าเท่าไหร่แล้ว มันก็เกือบแปดโมงแล้วล่ะมั้ง แต่ว่า อากาศก็แดดจ้าแล้ว แดดจ้าแล้วนะทุกท่านเนาะ นั่ง นั่งโต๊ะนั่งแคร่แถวนี้ก็แล้วนะทุกท่านเนาะ นั่งชมบรรยากาศชิลๆ ดูไปเรื่อยๆนะทุกท่านเนาะ อันนี้จะเป็นที่ใกล้บ้านเนาะ โฮเทลใกล้บ้านก็ไม่ไกลนะ อืม ก็ ช่วงเย็นๆก็จะเจียวจ้าวเจียวจ้าวหน่อยกับ เด็กๆหรือว่าคนโตเขามาเล่นน้ำกันเนาะ มาว่ายน้ำเล่นกันช่วงนี้เขาก็ยังไม่ตื่นกันก็มีนะ อืม ก็ยังนอนกันอยู่ ส่วนมากจะเป็นช่วงเย็นๆน่ะ คนเยอะ อากาศก็ดีนะ อากาศก็ดี มีโต๊ะมีแคร่ให้นั่งด้วยนะ พักผ่อนหย่อนใจ อืม ก็จะสงบเงียบไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ ช่วงเช้าๆเนาะ เขายังไม่ตื่นแต่เราตื่นมา <laughs> ตื่นมาเที่ยวแล้วนะทุกท่าน <laughs> ที่อื่นเขายังไม่ตื่นกันเลย อ่า นกน้อย Hotel ต้นตรงข้างหน้า hotel ก็จะเป็นตลาดนะคะ ตลาดขายส่งนะ เป็นตลาด ก็จะมีทุกอย่างเนาะ มันอยู่ใกล้ อำนวยความสะดวกมากเลยตรงนี้ มันมีที่ใกล้บ้านกว่านี้อีกก็ มันก็จะ ไม่เหมือนอย่างนี้น่ะ ความสะดวกมันไม่เหมือนอย่างนี้อ่ะ อืม ก็โอเคนะ โอเคอยู่ มาทีไรก็มาพักที่นี่แหละทุกท่านจ้า อืม